อยู่เนี่ยอ๋อ นี่หมิว ไปรอตรงตรงนู้นเลยสวัสดีครับสวัสดี อ่ารอตรงทางเข้า
อ๋อตรงนู้นนะ
ไปทางเข้านี้ครับ นี่ฮะก็เจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะ ป่อเต็กตึงนะครับแล้วก็ กู้ภัยป่อเต็กตึงนี่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะแล้วก็มีกู้ภัยสิงห์บุรีนะครับมาอำนวยความสะดวกมาช่วยเป็นลูกศิษย์ลูกหานะฮะ
ส่วนข้าวก็แตกบาทพอนะครับ
อันนี้คือเพจทั่วไทยนิวนะฮะ นำเสนอฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะดูฟรีไม่มีโฆษณาแล้วก็ไม่มีการสร้างรายได้นะฮะ
ท่านที่มาทีหลังนะครับ ไปต่อแถวข้างหน้านะครับแล้วต่อแถว ข้างหน้าเลยครับผมอย่าเบียดกันออกมาเพราะจะมาชนคนข้างหน้า นะครับ
ยกเลยครับอ่ายกคอยเลย
รบกวนนะครับพี่ป้านาทุกท่านนะครับ ชนบาทหลวงตาเลยนะครับ ชนบาทแล้วยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ ยกทั้งตะกร้าชนเลยครับหลวงตารับหมดทุกคนนะครับ
ชนเบาๆนะพี่ ว่าชนแล้วชนแรง
ค่อยๆนะครับ
อ่า แตะเบาๆนะครับ
เออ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 ใช่แต่แต่
แตะนะครับ แตะที่บาทเบาๆนะครับ
ได้ครับแตะแตะแล้วก็บอกหลวงตาว่าอย่างนี้นะ
ให้ผมมาคุณป้า
อย่าไปบอกดิไม่ต้องบอกท่านใส่บาตรอย่าอย่าไปอ้ย่าอย่าไปบอกใส่บาตรอย่าไปบอกเขาท่านฉันไม่ได้
ให้ผม โอ ครับผมครับผม อ๋อ ป้าแตะเลยแตะที่บาทเลยหลวงตารับครับ
ดังกว่านี้พี่
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ยกขึ้นแตะบาทหลวงตาเลยนะครับ ไม่ก้มนะครับไม่ต้องดันแถวเข้ามานะครับอยู่เฉยๆหลวงตาเดินเข้าหาเองนะครับ
อืม
น้ำยกชนเลยนะครับ
แตะที่บาทนะครับพี่น้องจะทำนะครับ
เป็นน้ำสมุนเอากลับไปบ้าน
น้ำแตะเป็นแพ็คแล้วก็พี่น้องอยากได้เป็นน้ำมงคลพี่น้องก็แกะเอานะครับที่เหลือก็เอาไปไว้ข้างใน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเขา พี่บาง มีข้าวมีปลาตัวนึงพี่ให้ไป
จะยกยกทั้งตะกร้าครับชนบาท
ยกตะกร้าตะกร้า
ชนบาทเสร็จแล้วเดินเข้าไปข้างหน้าเลยนะ
แตะแตะแตะเดี๋ยวชนทั้งไงท้อง
เออแตะนะแตะ
แตะเบาๆนะครับ
แตะแตะบาทท่านนะอ่าทั้งตะกร้านะพี่นะ
ข้าวข้าวอย่างที่บอกนะครับ
ครับแต่ที่บาท
ยกแตะบาทหลวงตาเลยนะครับ
นะฮะ อืมอืม
อย่างนี้ใส่ได้
แต่ที่หลวงตาที่ได้รับ
อ่าแตะบาตรนะฮะให้โดนบาตรท่านแล้วก็เดี๋ยวให้เจ้าที่หน่วยกู้ภัย นะครับ
ถอดรองเท้าด้วยนะครับ
ยกเข้าไปข้างในนะครับ อ่า
ยกแตะเลยนะครับยกแตะบาทหลวงตาเลยนะครับ
อันนี้ทั้งตะกร้าได้เลยนะครับยกยกทั้งตะกร้าแตะเลยนะแล้วก็เดี๋ยวยกเข้าไปข้างในเดินเข้าไปข้างในนะครับยกเข้าไปให้เจ้าที่ข้างใน
สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆทุกคนทุกท่านนะครับ
นี่ฮะหลวงตาบุญชื่นครูบาไก่แล้วก็สัมมาเนรพราหมณ์นะฮะ มาบิณฑบาต
กู้ภัยที่นำของ อาหารที่เข้ามาเก็บได้ถวายก็นำช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ บริเวณโรงเรียนบางระจันวิทยาผ่านทาง Facebook Live
เตรียมเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ครับ
ระวังนะครับ
เพจทั่วไทยนิวนะฮะ
ถวาย
ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับยี่สิบ
จากนั้นเมื่อพระคุณเจ้าท่านพิจารณาพอสมควร
หกธันวาคมสองห้าหกสี่
ถุงใหญ่ๆอย่าใส่นะครับเนาะแต่บาทพอนะครับ
อ่าวันนี้เสวินี่ใส่ชุดขาวเลยนะแหมวันเกิดด้วยนะฮะวันคล้ายวันเกิดเสวิอายุครบสิบเก้าปีเดี๋ยวปีหน้าจะบวชแล้วนะฮะ สิบเก้าปี อ่าที่หน้าแก่นี่ซ้อมแก่เฉยๆนะฮะตัวดำก็กินกระท่อมเยอะ อ่านะฮะลูกเด็กเล็กแดงมาใส่บาตรกันเป็นแถวนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ อ่า
สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด
ยาวไปยันนุ่นนะ
กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือน
ที่เดิม
ใหม่ๆนะครับทางช่อง ยูทูบ ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ ท่านนี้มี
วางเปลี่ยนเปลี่ยนคันเลย
พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ
เช้านี้ต้องขอขอบคุณนะฮะทางเจ้าที่ของมูลที่ป่อเต็กตึงนะฮะหรือว่าวัฒนะสิงห์บุรีแล้วก็สมาคม
ยกมาแล้วนะครับยกมาป่าเลยนะครับ
กู้ภัยสิงห์บุรีนะครับ ที่มาเป็นลูกศิษย์ลูกหานะฮะ
แล้วไปนั่งรับพรหลวงตาข้างบนเลยนะครับ
สำหรับท่านที่มาจากบาทหลวงตาใหม่นะครับก็ ให้คำแนะนำโดยเจ้าหน้าที่นะครับต่อแถวกันนะครับให้เรียบร้อยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ขอความกรุณารบกวนให้คำแนะนำกับญาติธรรมที่เพิ่งมาใหม่ด้วยนะครับว่าต่อแถวอย่างไรนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามกว่าแล้ว อ่าวางต้นไม้นะจ๊ะ
ท่านใดที่นำเงินทองจตุปัจจัยนะครับใส่ถุงอาหารมานะครับขอความกรุณาเอาออกนะครับหลวงตาท่านไม่รับปัจจัยนะครับ
ยกยกชนแล้วนะครับยกแตะแตะบาทหลวงตาเลยครับยกแตะบาทเลยนะครับ
ไอ้คุณแม่ถอยหลังมานิดนึงถอยหลังไปหน่อยเอออย่ามาขวาง
ไม่ต้องขยับเข้ามาครับไม่ต้องขยับเข้ามาครับแตะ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 ครับ
เออ ยืนแถวเดียวยืนแถวเดียวอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวเรายื่นให้กับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
ยืนแถวเดียวอย่าเบียดกัน
ไม่ต้องนั่งลงนะครับลุกขึ้นนะครับ
ข้าวแตะก็พอนะ
เอาแตะทั้งขันฮะ
ข้าวแตะทั้งถาดเลย
ไม่อย่าไม่ต้องตักครับแตะทั้งทั้งถาดเลยจ้ะ
แตะเลยแตะไว้ทั้งถาดนะ
อ่านั่นแหละ
ข้าวข้าวเดี๋ยวไปใส่รวมกันข้างในเลยครับ
ครับผม
ตั้มดำซิ่งครับ
โอ้นี่ฮะ
ผมครับตั้มดำซิ่ง โอ้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม
แตะ
นี่ฮะ
ยกแตะบาทหลวงตาอย่างเดียวเลยครับแล้วยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เลยนะครับไม่ต้องใส่เข้าไปในบาทนะครับมันหนัก
ครูบาไก่นะฮะแล้วก็สามเณรพราหมณ์นะฮะ ห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์เพจทั่วไทยนิวนะฮะ
ที่หลวงตารับผมคนละ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเมื่อคืนนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะแฟนคลับทั่วไทยนิวโอ้โหเอาไก่มาให้ยี่สิบตัวแล้วก็แหมน้ำเต้าหู้ขนมนมเนยต่างๆนะฮะมาถวายหลวงปู่เพื่อให้ ลูกศิษย์ลูกหาคณะติดตามได้ทานกันนะฮะก็ขอขอบคุณมากนะครับ โอ้แฟนคลับของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ใจถึงพึ่งได้จริงๆนะฮะ เอามาให้กันกินไม่หมดเลยต้องแจกรปภแจกคณะครูอีกนะฮะ
ให้หลวงตาท่านได้รับให้
อ่ายกยกชนบาทท่านเบาๆนะฮะ
พี่ไม่ต้องขยับออกมาครับถอยหลังหน่อยครับเดี๋ยวหลวงตาเดินเข้าหาเองครับ
อันนี้ มาภาพบรรยากาศเช้านี้นะฮะ อิ่มเอิบใจจริงๆ นะครับ วันนี้นี่ ไม่ต้องถามเลยฮะ คาดเดาด้วยสายตานะฮะนับคาดคะเนกันไปแล้วนี่ก็ประมาณมีประมาณ ห้าร้อยคนครับมีแน่ ยืนเลยค่ะยืนเลยอย่าขวางทางท่านจ้าอย่าขวางทางท่านนะ อ้าวนี่ฮะเริ่มไปแถวสองแล้วนะฮะนี่อ้าว สามเณรพราหมณ์ไปไหนแล้วอ้าวเดี๋ยวเดินห่างพระหน่อยพี่นิดนึงอ่าให้ท่าให้เณรเดินตามพระไป วนนะครับเดี๋ยวเต็มหมดยัง
นี่
แล้วโค้งเลย
นี่เขาโค้งมานี่ไง
อ๋ออันนู้นที่นั่งอยู่น่ะ
โค้งมาอย่างนี้นี่โค้งมาข้างหลังพี่บังไง
ไม่เนี่ยเราตรงนู้นนะหมดแล้วเหรอ
เขาหมดแล้วเขานั่งรออยู่
อ๋อนั่งรอเฉยนะโอเคอ้าว
นี่ไง
เออเอาโค้งมานะฮะ อ้าวถอยหน่อยถอยหน่อยไฟถอยไปอ้าวรถรถถอยนิดนึงโค้งมาแล้ว
นะครับถอยหลังถอยหลังเลยนะครับ
อ้าวมา
น้ำยกชนเลยนะครับยกชนแตะบาทหลวงตานะครับ
ถอดรองเท้าด้วยนะครับ ถอดรองเท้ารอเลยนะครับเนาะ
น้ำยกแตะบาทหลวงตานะครับยื่นให้กับเจ้าที่ลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นนะครับหลวงตาปวดหลังนะครับลุกขึ้นครับ ยืนครับยืนครับ
อ้าวรับหน่อย
ใจเย็นนะครับใส่เนาะค่อยๆครับใจเย็น
เอาเฮ้ย เห็นพ่อนี่เองจับจ้องก็จะไป
วิหยบนี้นิดนึงวิใบนึงนะ
จ้านี่ทุจ้าพัก
อ่านะฮะ อ่านี่ฮะแม่ทัพใหญ่แห่งกู้ภัยสิงห์บุรีแม่น้องหมิวกับครอบครัวนะฮะนึกว่าใครที่ไหน นี่
อ่าจับตัวเล็กด้วยจับตัวเล็กด้วย
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง เพจทั่วไทยนิวนะฮะห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ อยู่กันที่ บริเวณ ถนนภายในโรงเรียนบางระจันวิทยานะครับ ทั่วไทยนิวเต็มหลังเลยค่ะดูหลังเลย
ติดตามได้ตลอด
อ่ะ นะครับอ้าวเดี๋ยวขวางนะเนี่ยนิมนต์ท่านเข้าแล้วอ้าวคนสุดท้าย นะใส่ยังจ๊ะใส่แล้วเนาะ อ้าวไปนะฮะ เบาถินมาเดินนำนิมนต์หลวงตา นี่ฮะอ่าหลบเนนหน่อยพี่หลบเนนด้วยอ้าวสามเณรนะฮะ อ่าวันนี้วันเกิดเสวิเขาใส่ชุดขาวมาเลยนะฮะนี่เสวิ อ้าว
เอาเอาเปล่า
ใส่ยัง ยกหรือยกวางตรงไหนก็ได้ครับยกวางยกยกวางนี่ อ่านี้ยกวางนี้รับได้พุทธเนี่ยไม่เป็นไรฮะพุทธรับอ่าพุทธรับไว้ รับไว้เอาวางไว้ก่อนเลยเอาเก็บไว้ไม่ ไว้อ่า อ้าวเร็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 วเลยแม่เร็วไปเร็ววิหลบดิหลบเขาเนี่ยคนหลบไปนู้นหลบไปนู้นเหยียบไปหน่อยแม่เหยียบไปหน่อยเหยียบไปพาเข้าไป พาเข้าไปเขาไม่รู้ นี่ไปทางนู้นเนี่ย เออพาชี้ชี้เป้าเขาหน่อยเขาไม่รู้อ่า นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที มานี่ นักศรัทธาชาวจังหวัดสิงห์บุรีนี่เยอะจริงๆนะฮะ รอบโรงเรียนเลย นี่ฮะโฉมหน้าหน่วยกู้ภัยนะฮะป้อติ๊กตึงสิงห์บุรีหรือว่าวัฒนะสิงห์บุรีมาเป็นลูกศิษย์ลูกหากันนะครับ อ้าวโหสามเณรพราหมณ์ก็รับบาตรทุกวันเหมือนกันนะฮะนี่ตื่นตีสาม ตีสองตีสามทำวัดเช้านะฮะ นอนดึกตื่นเช้าฉันน้อย เดินธุดงค์ด้วยนะฮะวัยเก้าขวบหนึ่งพรรษากว่าๆนะฮะนี่ไม่ธรรมดานะฮะคนนี้ มีความภาคเพียรมาก อ่าเดี๋ยวท่านเปลี่ยนคลองผ้าเราไม่ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวท่านจะเปลี่ยนคลองผ้านะครับเราวางกล้องโทรศัพท์ก่อนนะเราไม่ถ่ายรูปนะแม่นะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เวลาท่านเปลี่ยนคลองผ้านะครับเวลาท่านฉันน้ำฉันอาหารเราจะไม่ถ่ายรูปกันนะ เราวางโทรศัพท์แล้วก็ดูกล้องผมก่อนนะ
ช่วงนี้นะครับที่ในระหว่างที่หลวงตาท่านเปลี่ยนตัวจีวรนะครับขอกรุณาและอย่างงดถ่ายรูปนะครับ
มีการกั้นเชือกนะนี่แหม
ก็
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เมื่อถึงเวลาที่หลวงตาฉันท่านฉันภัตตาหารด้วยนะครับก็ถ่ายรูปนะครับก็ถ่ายรูป แล้วก็เวลาส่วนตัวของท่าน ที่ไม่ได้ครองจีวรนะครับหรือว่าท่าน ระหว่างท่านนอนหรือว่าจำวัดก็ขอความกรุณางดถ่ายรูปนะครับมีสี่ข้อนะครับโดยประมาณที่หลวงตาท่านขอ ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเพื่อเป็นการ ท่านเผยแพร่นะครับรูปที่ไม่สำรวมของครูบาอาจารย์นะครับ ก็เป็นที่กล่าวเป็นติเตียนของว่าของชาวโลกได้ว่าครูบาอาจารย์นะครับอยู่ในศาสนานะครับไม่มีการสำรวมนะครับ
อืม